เพื่อนๆสามารถสนับสนุน ช่อง NingSiri Crochet ได้ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหม Memory นะคะ เส้นเขาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นประมาณ 1.5 มิลนะคะ หรือว่าบ้านเราจะเรียกว่าเบอร์ 20 นะคะซัมเมอร์ แล้วก็เข็มอ่ะจะใช้เป็นตัว 2 มิลนะคะ 2 มิล แล้วก็จะใช้แบบใครถนัดที่ บางคนถักหลวมนะ ก็ถนัดอยากจะถักแน่นๆกว่านี้อะไรเงี้ย ใช้ที่ 1.5 หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ที่หนิงใช้ 2 มิลอะเพราะว่ามันจะหลวมหน่อย แล้วก็ถักถนัดสำหรับน้ำหนักมือของหนิงเองนะ แล้วก็มีเข็มเก็บงานนะคะ ถ้าไม่มีเข็มเก็บงานใช้เข็ม crochet เนี่ยแหละค่ะเก็บทีหลังได้นะคะ แล้วก็เป็นที่คั่นลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าไม่มีไม่ใช้ก็ได้นะคะ ใช้ตัว ไหมที่สีต่างกันกับที่เราใช้นะคะ มาเป็นตัวคั่นลายได้นะเวลาถัก แล้วก็กรรไกรใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะใช้แบบนี้บ่อยหน่อยนะ กันเนี่ยค่ะ แผล คือหนิงแบบซุ่มซ่ามไงโดนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเคสหูฟังอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้พวก AirPods ใช่ไหม ก็เอามาถักแล้วก็วัดนะคะ วิธีการเดียวกันเลย เดี๋ยวเรา นะคะ มาดูวิธีการถักกันนะคะ เป็นงานชิ้นเล็กๆนะคะ ถอดปลอกออกได้นะคะ ตัวแบบนี้นะคะ แนะนำว่าใช้ได้ด้านนอกนะคะ ดึงสะดวกสุด เสร็จแล้วนะคะ ก็ พันไหมมาที่นิ้วแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะดูอีกครั้งหนึ่งพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้ การพันแบบนี้นะคะ ช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ว่า มันทำให้เราอ่ะถักงานได้ไวขึ้น แล้วก็ไม่เจ็บนิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบนนะ วิธีการขึ้นงานมีหลายแบบนะคะ แต่แบบนี้หนิงถนัดนั่นเองค่ะ ถักโซ่เนาะ เหลือปลายไว้เยอะประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวเอาไว้ถักเก็บนะคะ โซ่นะคะนี่โซ่1 2 3นะคะ เราอาจจะไม่ได้ นับโซ่ตลอดนะคะ เพื่อนๆจะไม่นับก็ได้เพื่อที่จะมาทาบกับตรงนี้นะความกว้างของตัวหูฟังนะคะก็ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนับให้ก่อนนะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นะคะเกือบได้ละ13 14 15 16 17 18นะคะ ประมาณนี้ ต้องให้เขากว้างกว่าสักหน่อยนะคะเวลาที่เราหย่อนลงไปในกระเป๋าถืออะไรของเราอะค่ะมันจะได้ไม่มีรอยนะคะหูฟังจะได้ไม่มีรอย เสร็จแล้วนะคะให้คั่นลายไว้หลักสุดท้ายอย่างนี้นะ ใช้ที่คั่นลาย คั่นไว้นะคะเพื่อเตือนเราว่า ตรงนี้นะคะ เราจะได้นับเป็นหลักสุดท้ายของเขาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถักโซ่นะคะเพื่อที่จะขึ้นตัวกระเป๋าด้วยนะคะตัวถุงนะ ไหมนะคะเวลาที่เราดึงออกข้างๆเนี้ยมันชอบกิ้งไปกิ้งมาหนิงก็จะมีชามของหนิงอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ จะใช้แบบ สอดตรงนี้ก็ได้หรือว่าอย่างนี้ก็ได้แต่หนิงชอบใส่แบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาซะ อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราถักนะคะมันจะได้ไม่กิ้งไปไหนนะ มันจะได้อยู่กับที่อย่างเงี้ยนะคะไม่กิ้งไปไหนหรือเทคนิคอย่างคือแบบใส่ถุง นะคะแล้วก็หย่อนไว้ข้างๆนะคะข้างล่างนะ อันนั้นต้องหย่อนไว้ต่ำหน่อยเพราะว่ามันจะได้ดึงกระตุกง่ายๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาถักงานของเราต่อกันนะคะ เนี่ยเมื่อเราได้ความกว้างใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะถักตัวถุงกันถุงเล็กถุงน้อยของเรานะคะใคร อยากจะได้ใบใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้เพื่อที่จะใส่ตัวหูฟังหรือว่าเคสมือถือแบบอื่นนะคะก็สามารถทำได้นะด้วยการถักโซ่ฐานนะคะให้มีความกว้างมากขึ้นตั้งแต่แรกเลยนะคะหนิงจะถักเป็นลายพื้นฐานนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่เคยถักนะคะหรือไม่มีพื้นฐานอะไรเลยอย่างเงี้ยก็มาถักตามกันนะคะถักของชิ้นเล็กๆก่อนนะคะเสร็จแล้วจะได้มีกำลังใจ ทีนี้พอเราถักโซ่ฐานเสร็จนะคะ เราจะขึ้นตัวกระเป๋านะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่3นะคะ หรือ ขึ้นด้วยวิธีอื่นๆอีกก็ได้นะแล้วแต่เรานะคะ แต่นี้ถักโซ่3นะ แทนพอ1คอนะคะ1หลักนั่นเอง ใช้ ที่ขลายอีกตัวหนึ่งขั้นไปในโซ่หลักที่3นะคะ ต่อมาพันนะคะเราก็จะถักพอ1คอนะคะลงไปในหลักที่5หรือว่าหลักที่ถัดจากตัวที่เราขั้นลายไว้นั่นเองนะคะ อันนี้เราขั้นลายไว้นะคะ นี่ตัวนี้แล้วเราก็จะถัก ลงไปในหลักที่5 หลักนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบทีละ2ห่วง แบบนี้นะคะ พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบ2ห่วง แบบนี้เขาเรียกว่าพอ1คอนะคะ พัน1ครั้ง จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบทีละ2ถักไปจนสุดนะคะ สุดปลายโซ่ นี่นะคะ ค่อยๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบ พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบ พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมารวบ เมื่อกี้นะคะ เราถักให้กว้างนะคะ กว่า ตัวเคสนะคะ นิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวเวลาเราถักก้นขึ้นไปถักตัวนะคะ มันก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะคะ เป็นเพราะว่าลายของเขานะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ถักแน่นเกินไปมันจะเจ็บนิ้วเนาะ แล้วก็งานมันก็สวยแหละ แต่ว่าตัวนี้เราจะใส่ หลวมๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องถักเขาแน่นมากนะคะ สำหรับโซ่หลักสุดท้าย เราจะถัก3ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันนี่คือครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ลงในหลักเดียวกันเลยนะ แล้วก็ครั้งที่3ค่ะ ครั้งสุดท้าย งานมันก็จะโค้งนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ตัวงานมันจะกว้างกว่าที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราอยากให้มันกว้างอยู่แล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เก็บปลายไหมนะ ด้วยการเนี่ย เอาปลายมันอะแนบไว้กับ ข้างหลังนะคะ แล้วเวลาเพื่อนๆสังเกตเข็มนะ เข็มจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะคะ ไหมมันจะมาอยู่บนเข็มอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเราเกี่ยวมา มันก็จะรวบ ก็คือจะทับนะคะ ทับเส้นข้างหลัง นะ แล้วเราก็ถักพอหนึ่งคอค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปในหลักเดียวกันแบบนี้นะ มันจะเป็นงานที่เป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นก้นนะ เป็นฐานกระเป๋านะคะ มันคือถุงเนาะ แต่หนิงติดกระเป๋านะ หนิงต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับ ถุงใบนี้นะคะ หนิงจะเน้นลายพื้นฐานเลยนะคะ พื้นฐานล้วนๆเลย นะ มือใหม่ถักได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มลวดลายนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมี วิดีโออื่นๆตามมาอีกนะคะ เพราะว่า อันเนี้ย คือมีคน ให้สามีมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ใช้เยอะ แล้วก็กลัวมันจะถลอกนะคะ ทีนี้นะคะจำได้ไหมสีฟ้าเนี่ยเราขั้นลายไว้ในโซ่นะคะ ที่ก่อนที่เราจะถักโซ่3นะ มันคือโซ่สุดท้ายของตัวโซ่ฐานเมื่อกี้นะคะ เอาล่ะ เพื่อนๆก็ปลดเขาออกก่อนนะคะ นี่จำไว้นะว่ามันคือช่องนี้นะ ช่องนี้เราจะถักพอถึงคออีก2ครั้งนะคะ ลงในช่องโซ่เดียวกันเลย เดี๋ยวเพื่อป้องกันปัญหาโซ่กว้างนะคะ เราก็ จะถักแล้วก็ไปเกี่ยว อันหลังมีไหมไม่มีอ่ะมา 1 2แล้วก็ จบงานนะคะ ด้วยการรอหอลงตรงโซ่หลักที่3ใช่ไหมที่เราขั้นสีส้มไว้เมื่อกี้นะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา มี2ห่วงนำห่วงซ้ายลอดมาขวาค่ะ นี่นะคะ เราจะได้เป็น ก้นนะคะ ถุงประมาณนี้ นะคะเวลาใส่ เนี่ยค่ะ ใส่ถุงมันก็จะใหญ่นะคะ กว้างกว่าตัวเคสนะคะ อันนี้แหละค่ะที่เราต้องการนะ ถ้าใส่แบบแน่นๆเป๊ะๆมันจะเป็นเคสแบบที่เป็นทรงนะคะ พอดีใช่ไหม อันนี้เราทำเป็นถุงนะ ถุงรูดนะคะ ใส่ง่ายๆ เพราะบางทีอันนี้เน้นว่าผู้ชายใช้นะ แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้เนี่ย อันนี้ก็ผู้หญิงก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าผู้ชายเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ต้องสะดวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมากระจุกกระจิกอย่างเราไม่ค่อยทำนะ เผลอๆจะไม่ใส่นะคะ ถ้าใส่ยากอ่ะ ในแถวนี้นะคะ จะขึ้นตัวกระเป๋าใช่ไหมคะทีนี้ในแถวนี้แล้วก็แถวอื่นๆนะคะจนได้ความสูง มิดตัวเคสนะคะของเพื่อนๆแล้วก็เคสตัวนี้นะคะ เราก็จะ ไปถักกันเองด้วยนะคะหนิงจะทำให้ดู1แถวนะคะเพื่อที่ว่าแถวอื่นๆนะคะเพื่อนๆก็จะได้ขึ้นต้นแล้วก็จบในแบบเดียวกันนะคะ มาดู โซ่3หลักนะคะ ใช้ที่ขั้นลายนะคะเสียบในโซ่หลักที่3แบบนี้ ต่อมานะคะเราก็จะถักเป็นพอ1คอนะคะ เหมือนข้างล่างเลยนะคะเหมือนกันเดะ หลักต่อหลักเลยนะคะไม่มีการเพิ่มไม่มีการลดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มในทุกๆหลักนะคะแล้วก็ถักโซ่3ทีนี้นะคะบางท่านมือใหม่นะนี่สำหรับมือใหม่ งงว่าจิ้มตรงไหนนะคะมันมีให้จิ้มเยอะมากนะคะของหนิงอะตอนนี้ใน pattern อันนี้นะคะหนิงจะจิ้มตรงนี้ค่ะตรงข้างๆนะเพื่อนๆหลักอยู่ตรงนี้นะ จิ้มลงไปเลย เกี่ยวไหมมาแล้วก็รวบทีละ2เราจะถักนะคะแบบนี้นะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนครบแถวเลยเดี๋ยวเพราะว่าแถวเนี้ยวิธีการถักอ่ะมันซ้ำกับแถวข้างล่างใช่ไหมคะแล้วก็ เราไม่ต้องนับอะไรเราไม่ต้องระวังอะไรเดี๋ยวหนิงจะทำให้ ถักให้ไวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พอหนึ่งคอนะคะไม่ต้องแน่นนะอันเนี้ย เน้นแบบถักให้สบายมือนะคะถักเป็นการพักผ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆ ใช้ไหมเหลือบถักนะคะก็ จะมีความสวยนะคะ แปลกตาไปอีกนะคะเพราะว่าไหมเหลือบคือไหมที่ให้ดู1ม้วน จะมีหลายๆสีแบบนี้นะคะสีมันก็จะแบบ เหลื่อมๆกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ บางสีอ่ะมันจะเหลือบสั้นอย่างสีชมพูนี่เรียกว่าเหลือบสั้นนะคะ มันก็จะแบบสีมันก็จะปนๆกันนะคะ ให้ดูนะคะหนิงขังไหมไว้อย่างนี้นะ เวลาที่เราดึงอะค่ะเขาก็จะหมุนกันอยู่ในนี้มันก็จะไม่กิ้งตกไปไหนนะคะ อันนี้นะ แล้วก็วิดีโอเต็มแบบยาวๆนะคะ เพื่อนๆที่ดูใน TikTok นะคะก็สามารถที่จะไปกดดูที่ YouTube นะคะชื่อช่อง NingSiri Crochet Channel นะคะ ก็เข้าไปกดดูกันได้นะคะ มันจะแบบเป็นตอนยาวๆเลยนะ ไม่ได้ตัดสั้น อันนี้คือถ่ายพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับ YouTube กับ TikTok เนี่ยถักแป๊บหนึ่งก็จะจบแถวแล้วนะคะ เมื่อกี้ดึงเพลินนะคะ ก็เลยทำเขาหลุด ทีนี้นะคะ จบแถวแล้ว จบแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับนิดนึงนะ ก่อนที่จะรอหอจบงาน เพราะว่า บางท่านทำหลวมนะคะ เดี๋ยวงานมันจะดูห่างไปนะ ดึงกระชับกันขึ้นมา จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแบบเหมือนตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเวลาใส่ก็หย่อนลงไปหลวมๆอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ช่วยให้เวลาที่ใส่กระเป๋าไปแล้วอะค่ะ มันจะไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปขึ้นต้นนะ โซ่3เหมือนเดิม แล้วก็จบด้วยการรอห่อในโซ่หลักที่3ใช้ที่คั่นลายช่วยได้นะ ใครไม่มีที่คั่นลายนะ ใช้ไหมอะไรก็ได้ ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตอนจะจบเราก็พาดนะคะ พาดก่อนแล้วค่อยถัก ทับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ เพื่อที่เราบางคนอ่ะ ก็เอ๊ะ มันจะจบตรงไหนหรืออะไรเงี้ย มือใหม่อ่ะ อาจจะสับสนนะคะ บางทีหนิงเองก็เหมือนกัน บางทีก็งงๆใช่ไหมคะ การที่เรามีที่คั่นลายช่วยเนี่ย มันจะทำให้ เราเห็นงานชัดขึ้นถักง่ายขึ้นนะ แถวมันเวลาจบก็จะได้ตรงด้วยนะคะ แล้วตัวเนี้ยเวลาเราพักงานนะ เนี่ยค่ะ บ้านใครที่แบบมีลูกเล็กเด็กเล็ก หรือว่ามีแมวนะคะ หรือมีหมา ก็คือช่วยได้นะคะ ช่วยที่แบบถ้าเราปล่อยมันไว้ถึงแม้จะยาวเงี้ย เดี๋ยวเวลาแบบน้องแมวมาเล่นนะคะ มันก็จะรันกันได้นะ หนิงก็จะใช้ตัวนี้ค่ะช่วย แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวก็คงเสร็จอะไม่ได้แบบกองไว้หรือดองไว้หลายวันนะคะ ถักแป๊บเดียวนะคะ มันก็จะได้ความสูงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักนะ แล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ช่วงท้ายนะ ช่วงที่ได้ความสูงแล้วเพื่อที่เราจะได้ ถักปากเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูถักที่ร้อยนะคะ จะใช้เชือกธรรมดาหรือว่าจะถักเป็นโซ่นะคะสำหรับมัดแล้วก็เอาไว้รูดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ขนาดที่ต้องการเนาะ ใส่เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เลยมานิดหน่อยนะคะ แล้วหนิงก็จะทำสายรูดนะคะ ปิดไปเลย ใครอยากได้ ขอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเติมเองได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่เก็บแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็สายไม่ยาวมากนะคะ เดี๋ยวมาดูการจบงานก่อน แล้วก็ดูวิธีการถักสายกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราห่อเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ เกี่ยวไหมมา ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวสายเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่นะคะ มาดูการถักสายกระเป๋านะคะ เว้น เหลือไหมไว้ประมาณนี้นะคะ หรือยาวกว่านี้ก็ได้ สอดเข็มนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดมา ถักเป็นโซ่ธรรมดานะคะ แล้วก็แน่นๆนะ ไม่ต้องนับนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพับแล้วก็วัดกับตัว ถุงของเรานะคะ ก็ถ้าบางคนชอบสีเข้มก็เปลี่ยนเป็นสีเข้มนะคะ ของผู้ชายได้นะ อันนี้ก็ผู้ชายใช้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า หนิงจะถักสีที่หนิงอยากถักนะคะ แล้วก็ คนที่จะใช้ก็ต้องใช้ตามที่เราอยากถักนั่นเอง เวลาถักให้คนในบ้านใช้นะคะ ก็ สามารถจะตามใจคนถักได้นะคะ แต่ถ้าถักขายก็ ถามเจ้าของเขานะคะ ว่าเขาอยากได้สีอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ ถักได้ประมาณ1มัดวัดนะ เนี่ย ก็เลยกระเป๋าไปนิดเดียวนะคะ แต่เวลารูดมันก็จะยาวใช่ไหมหนิงก็จะพอแล้วนะ ที่ไม่แจ้งจำนวนโซ่หรือไม่แจ้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไหมแต่ละคนอาจจะใช้ต่างกันนะคะ แล้วก็การถักของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ถ้าใช้ขนาดไหมต่างอ่ะ มันก็จะต้องปรับแพทเทิร์นใช่ไหม แต่ว่าอย่างเงี้ย เวลาบอกเป็นขนาดนะ เพื่อนๆจะใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะ ใช้หลักการลดเพิ่มหลักด้วยการวัดนะ ง่ายที่สุด เพราะว่าลายมันไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นล็อกแบบต้องลงเท่านั้นเท่านี้หลักอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยพอสอดกลับมาแล้วนะคะ เราก็จะ เก็บนะคะด้วยการสอดเข็มในหลักต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เข็มถ้าไม่มีนะคะก็ใช้เข็มถักนี่แหละค่ะเก็บงานได้ สอดเข้าไปแล้วก็ร้อยไหมเข้าไปใน รูเข็มนะคะ ปุ๊บ ดึงลอดมาเลย นะคะ จะพอแค่นี้ก็ได้นะคะหรือว่าเนี่ยจะทำให้ดูนะคะว่าเราใช้ เข็ม crochet เก็บยังไงเราก็ สอดไปถ้าหนิงจะเอาปลายเขาลงมาข้างล่าง เกี่ยวไหมมา แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเรียบๆส่วนสายเราคั่นลายไว้แล้วใช่ไหมคะกันเขาหลุด แล้วก็ ร้อยสายนะคะเข้ามา ในเข็มก่อนนะเพื่อที่จะ เอาสายเข้ามาในงานนะคะตรงนี้เราก็ ใช้ริมๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เริ่มต้นนะคะ เก็บทีละสองนะคะขึ้นลงขึ้นลงนะเหมือนเนาผ้า นี่พอเหลือ3นะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป จิ้มแล้วนะคะ ให้มันเหลือมาอย่างนี้เลย ก็จะโผล่มาอย่างนี้นะคะ ดึงแรงไปนิดนึงอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเหลือปลายไหมนะคะ ให้มันมีความยาวใกล้เคียงกับอีกข้างหนึ่ง ยาวไว้ก่อนนะถ้า มันเลยเราเนี้ยเราก็ตัดได้นะคะตัดทิ้งได้เล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเราตัดสั้นไปแล้วเนี่ยเราเพิ่มความยาวไม่ได้แล้วนะ เราก็ดึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้นะคะก็จะจับเขามา ชิดกันแบบนี้นะคะแล้วก็ขมวดปมเลยนะคะ ค่อยๆขยับปมนะคะลงมาให้มันอยู่ประมาณโซ่เลยนะคะหัวโซ่ มัดนะ จะเหลือปลายยาวอย่างนี้ก็ได้หรือว่า ตัดให้สั้นลงอีกนิดนึงได้นะคะ งานที่ได้ก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยใช้เสร็จก็รูดปุ๊บ หย่อนลงกระเป๋าเลยนะคะ รูด แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วนะคะ แล้วก็ วิธีการใช้อันนี้ไม่ได้ทำเป็น สำหรับชาร์จด้วยนะคะ เก็บอย่างเดียวเลยจริงๆ เก็บแบบนี้ค่ะ ปื๊ด เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็หย่อนในกระเป๋า อันเนี้ย มันเรียบนะ ผู้ชายก็ชอบนะ แต่ว่าเขาติที่สีนะคะ เพราะว่ามันหวานไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ใช้ได้นะคะ สำหรับแพทเทิร์นนี้ใช้ไหมไม่เยอะนะคะ ก็ ใช้ไปนิดเดียวนะคะ เหลือเยอะเลย ม้วนหนึ่งอ่ะน่าจะได้ประมาณ4ชิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเติมตัวหนังสือเป็นชื่อคนหรือว่าเป็นตัวย่อนะ ตัวภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะปักยากนะคะ ก็เป็นการถักแล้วก็มาแปะนะคะ เวลาที่จะเอาตัวหนังสือมาแปะ ก็ใช้ไหมเดียวกันนี่แหละค่ะ ถักตัวอักษรนะ มันจะได้ตัวเล็กนะคะ เล็กพอสำหรับการมาแปะในพื้นที่นะ เพราะ ถุงมันเล็กมากนะคะ หรือจะเป็นดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาแปะได้เลยนะคะ เย็บติดอะไรเงี้ยได้ทั้งหมดเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop นะคะ หรือว่า คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ช่องทางการซื้อนะ หนิงจะนำลิงก์มาแปะให้นะคะ ใครอยากดูสีใหม่เพิ่มเติมก็แจ้งได้ค่ะ แล้วก็ใครถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ ถ่ายรูป แล้วก็ส่งไปที่ NingSiri Facebook Fanpage นะคะ หรือว่า LINE นะคะ ที่ให้ไปนะคะ เป็น LINE Official นะคะ เพื่อนๆก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปถามได้ในส่วนที่ติดขัดนะคะ ในวิดีโอนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันถึงตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ใครที่เข้ามาดูเป็นวิดีโอแรกนะ หนิงยังมีอีกหลายๆวิดีโอนะคะ เป็นการถักของใช้หรือของอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปกดดูในช่องได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ